ท่านผู้ชมครับมีคลิปหนึ่งจะให้ดูอยู่ที่นครราชสีมานะครับจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ที่ร้านขายโทรศัพท์มือถือนะครับที่ตลาดนัดวังหมีที่วังน้ำเขียว
ครับ ครับ
ปรากฏว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านขายมือถือพอปิดร้านแล้วเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีคนอยู่ที่ร้านแล้วนะฮะ
อืม
ปรากฏว่ามีคนได้ยินเสียงเหมือนมีใครสักคนหนึ่งร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในร้านนะฮะที่สุดแล้วเขาก็เลยต้องรีบไปแจ้งเจ้าของร้านขายมือถือว่ารีบมาเปิดร้านดูหน่อยอาจจะมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นภายในร้านเพราะเหมือนมีเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือพอเปิดร้านเข้าไปแล้วเนี่ยเขาเจออะไรเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูนะฮะ
เออไงมันห้อยอยู่นั่นไง
ไหน
นั่นมันห้อยอยู่นะ
เปิดไฟ
พี่เปิดไฟก่อน
เปิดไฟก่อนพี่อัน
เปิดไฟถ่ายรูปไว้เปิดไฟถ่ายรูปไว้ก่อนพี่ เออ
เด็กน้อย
โอ้โห
ใคร
ปรากฏว่าเป็นเด็กอายุ
เฮ้ยเอ็งมาไหนเนี่ย
ผมจะลงยังไง
14 หัวเนี่ยติดอยู่กับโครงเหล็กของฝ้าเพดาน
ข้างบน
ใช่
เออ
เพดานเนี่ยเวลาเขาตีฝ้าเนี่ยเขาต้องมีโครงเหล็กใช่ไหมฮะ
เออ
มีโครงเหล็กเป็นซี่ๆ
หัวมันติดเหล็ก
แล้วก็ เด็ก14คนนี้เนี่ยหัวไปติดอยู่ตรงโครงเหล็กตัวนี่ห้อยลงมาแล้วแต่หัวไปติดอยู่
ออกไป
แล้วก็พยายามตะเกียกตะกายนะฮะ
ออกไป
เพื่อที่จะหาที่ยึดจับแล้วก็เอาหัวตัวเองออกมา นี่ดูฮะ
ตกมาจากไหน
แต่ว่ามันลงไม่ได้เห็นไหมหัวก็ติดอยู่แบบนั้น และเจ็บนะฮะเนี่ย ติดจนร้องโอดโอ้ยขอความช่วยเหลือ
โอ ไม่ใช่หมองไม่ใช่ที่ปีนเล่นหรอ มาหรือยังพี่
เดี๋ยวฟังเสียงดูนิดนึง
มึงอยู่งั้นเนี่ย ลูกใคร
ไม่รู้
ไม่ขี่ใหญ่จริงๆเดี๋ยวมันขึ้นมา
นานมาแต่
ลบพิเศษอะไรนี่แหละอดทนลบพิเศษอะ ที่เขาไหนไง ช่วงอยู่ที่เขาไหน
แขนขาก็พยายามตะเกียกตะกายเกาะโครงเหล็กของฝ้าเพดานเอาไว้ หัวก็ติดอยู่ด้านบน
มาอย่าง
กว่าจะช่วยเหลือลงมาได้เนี่ย
ลูกค้า
ชั่วโมงกว่านะฮะ แล้วก็ต้องนับเวลาที่เด็กคนนี้เนี่ยติดอยู่อีกนานเท่าไหร่กว่าจะมีคนมาช่วย แต่ถ้าได้ยินแล้วอาจจะไม่สงสารก็ได้นะเพราะว่า เด็กคนนี้เนี่ยจะเข้าไปขโมยของ
อืม
ตอนที่ร้านมือถือเขาปิดแล้วก็แอบลอบขึ้นไปด้านบนหลังคาเจาะลงมานะปีนเข้ามาด้านบนหลังคาแล้วก็มาเจอฝ้าเพดานแล้วก็จะห้อยตัวจากฝ้าเพดานลงมาตัวลงมาได้แต่หัวติด นี่ เจ้าของร้านเขายังถามเลยมาทำไมเข้ามาทำไม ยังบอกเลยว่าผมเข้ามาเดินเล่น ผมเข้ามาเดินเล่น
เขามาเดินเล่น
ไม่มีอะไรใครเขาจะไปเชื่อ แล้วเด็กคนนี้มีประวัติ มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยอาศัยอยู่แถวๆนั้นคนละแวกนั้นเขารู้ดี
อ๋อ
เห็นไหมเอาลองฟังเสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์กับเจ้าของร้านดูซะหน่อยนะฮะ
ได้ยินเสียงแว่วๆก็เลยถามน้องร้านหมูกระทะค่ะว่าได้ยินเสียงอะไรไหมเขาก็เลยบอกว่าก็ได้ยินเหมือนกันพี่แต่คิดว่าเด็กเล่นกันก็เลยนั่งฟังไปอีกพักหนึ่ง ก็เลยได้ยินว่าช่วยด้วยครับผมติดอยู่ร้านโทรศัพท์ ก็เลยพอดีน้องร้านหมูกระทะเขาก็เลยเดินไปดูอะค่ะ เดินไปเรียก ก็เลยได้ยินเสียงเขาจากร้านโทรศัพท์ พอดีน้องเขาอัดคลิปเสียงไว้ด้วยนะคะถ้าอยากได้
อืม
ใช่
ครับตอนที่เราเห็นเขาสภาพตอนแรกเป็นยังไงครับ
เขาก็เหนื่อยแล้วค่ะคือเหมือนเขาโหนรออยู่พักหนึ่งเพราะว่าหัวเขาติดอยู่ด้านบน ค่ะ
อืมครับแล้วเราทางเราเห็นเราปุ๊บเราช่วยเหลือยังไงบ้างครับตอนแรก
ก็ เขาหาเก้าอี้ให้ต่อขาให้น้องเขา
ครับ
เหยียบพอให้เขาได้มีพื้นที่หน่อย
ครับเว็บแรกที่เราเห็นเนี่ยเราคิดว่าน้องเขาเข้าไปทำอะไรยังไงแบบไหนฮะ
ก็คิดได้อย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> เขาคงต้องเข้าไปขโมยของในร้านแน่ค่ะเพราะเขามาจากทางด้านหลัง
ครับแล้วเราทำยังไงต่อครับเราได้แจ้งตำรวจไหมฮะ
น่าจะประมาณ2 ทุ่มอะค่ะ2 ทุ่มก็ เขาเข้ามาจากทางด้านหลัง บ้านยายตรงห้องน้ำยายมันจะมีช่องแคบๆอยู่ แต่น้องมาตัวเล็กมาก น้องเข้ามาแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่าน้องเข้ามายังไงแต่คือมาเห็นสภาพตอนที่เห็นก็คือตัวน้องน่ะอยู่ในร้านแต่หัวน่ะติดอยู่กับเหล็ก แค่นั้นแหละค่ะ
อืม อืมแล้วเรามาถึงเราอะไรยังไงช่วยเหลือยังไงครับ
ก็มาถึงก็ถามก่อนว่าเข้ามาทำอะไร
เราปฏิบัติยังไงบ้าง
น้องเขาก็ร้องอย่างเดียวร้องบอกว่าผมไม่ไหวแล้วช่วยผมด้วยอะไรแค่นี้
อืม
ก็บอกว่าในเมื่อเข้ามาได้ก็อยู่อย่างนั้นไปก่อน
อืมเรื่องความโมโหอะเนาะ
เราโมโหด้วยอีกอย่างหนึ่งอยากดัดนิสัยด้วยอ่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่ที่ที่จะต้องเข้ามา แต่ก็ถามน้องว่าน้องเข้ามาทำอะไรน้องบอกน้องมาเดินเล่น
แล้ว อืม มาเดินเล่น
ใช่
<laughs>
<laughs> น้องก็บอกน้องมาเดินเล่น
ครับแล้วเบื้องต้นเนี่ยครับคือเราได้ไปแจ้งความไว้ยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ไปแจ้งความไว้ที่ สถานีตำรวจแล้วค่ะ
อืม
แต่ก็รอว่าเขาจะว่ายังไง
อืมตอนนี้ทางตำรวจเขาได้แจ้งข้อหาหรือยังครับเขาได้บอกเรายังครับ
ยังไม่รู้เลยต้องรอถาม รอสารวัตรอีกทีหนึ่ง
อืม
คือเมื่อคืนก็ไปแจ้งความแล้วเรียบร้อย เมื่อเช้า สารวัตรเขาก็มาดูแล้ว
อืม
คือตอนนี้ก็รออย่างเดียว
นี่ คือเจ้าของร้านเนี่ยพอมาเห็นแล้วเขาก็ช่วยยากอ่ะก็ต้องให้กู้ภัยเข้ามาช่วยนะฮะเพราะว่าด้านบนนั้นมันเป็นเหล็กต้องมางัดออก
ใช่ ใช่
เห็นไหม หัวติดอยู่แบบนั้น มันไม่ใช่ช่องใหญ่นะมันเป็นช่องที่แบบติดกับกำแพงพอดีตรงมุมนั้นมันมีรู
ตะแกรงเหล็กเนี่ยมันใหญ่กว้างพอสมควรใช่ไหม
ใช่
แต่ข้างบนเนี่ยใช่ไหมข้างบนช่องมันแคบ
ใช่ ใช่ผมเข้าใจว่าเขาลงมาช่องที่แบบมันติดกับกำแพงอ่ะฉะนั้นช่องมันอาจจะไม่ใหญ่ฮะมันเหลือช่องนิดเดียว
นี่ฮะ หมดสิ้นท่าเลยโจรน้อย
โอ
ไอ้โจรเด็กนะฮะ
้
จบกัน โอ้โห ท่านผู้ชมไปดูอีกคลิปหนึ่งฮะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดปัตตานีครับที่อบต.บานานะฮะตอนนั้นเนี่ยนะมีการใช้รถเครนนะครับจะไปยกเรือประมงเพื่อขึ้นรถอีกคันหนึ่งแล้วก็จะเอาเรือประมงลำนี้ไปนะครับ รถเครนก็ไปนะไปถึงที่แล้วก็ใช้เครนเนี่ยยกเรือประมงนะครับแล้วมันเกิดยังไงดูนะฮะท่านผู้ชมฮะ เรือประมงเนี่ยลำใหญ่มาก นะครับ เห็นไหมเรือก็อยู่ในน้ำนะฮะส่วนรถนั้นก็อยู่ ตรงท่าเรือ ท่านผู้ชมดูนะฮะ ปรากฏว่านี่ฮะ โอ้โห
อ้าว โอ้โห
น้ำหนักเรือมันมากซะจนแบบ ทางด้านของรถเนี่ย ไม่สามารถที่จะยกเรือขึ้นมีหนำซ้ำถูกงัดตกลงไปในน้ำด้วย ตกลงไปทั้งรถยกเลยฮะ
เรือหนักกว่า
นี่
เอียงละเอียงละ เอียงละ
ในวินาทีนั้นเนี่ยคนขับรถเครนเนี่ยตัดสินใจโดดลงมาก่อน โดดออกมาจากรถก่อนนะฮะ ก็ได้รับบาดเจ็บครับ แต่ไม่ถึงแก่ชีวิต คำนวณผิด
คงไม่คิดว่าแบบ เรือมันจะหนักขนาดนี้นะ
ใช่ มันไม่ได้กัน หมดเลย เสียหายหนักกว่าเดิมฮะ นี่ อันตรายมากทีนี้ก็ต้องยังไงฮะต้องไปเอารถเครนอีกคันหนึ่งมายกรถเครน ต้องไปหารถเครนมายกรถเครนแล้วค่อยไปหารถเครนขนาดใหญ่มายกเรือ
เอา มายกเรืออีกทีหนึ่ง
ดูเรือมันลำใหญ่มากอ่ะ
แป๊บเดียว ไอ้คลิปยังแค่แรกนะเดี๋ยวมันลงน้ำมัน
เห็นไหม
เดี๋ยวพี่ว่า
รถเครนเสียหลักฮะ
นี่ว่าเขาเอาขึ้นเรือมันปืนตั้งแต่ไม่ได้ตั้งไม่ตั้ง
ตกลงไปในน้ำเลย หมดกัน
ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าสถานการณ์ เรื่องของน้ำมันรั่ว
ครับ
กลางทะเลที่บริเวณจังหวัดระยองนะครับล่าสุดในโพสต์ของอาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะฮะ
ครับ
โพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้นะครับว่าสถานการณ์ วันนี้ก็คือของเมื่อวานนี้ดีกว่าเมื่อวาน น้ำมันเริ่มกระจายกันออกไปไม่เจอลิ่มใหญ่ๆเข้ามาที่ชายหาดแต่ยังมีฟองและเศษน้ำมันอยู่หลายแห่ง ขนาดแพเล็กลงแล้วแพนี่หมายถึงแพที่เป็นแบบน้ำมันเนี่ยนะฮะ แพเล็กลงแล้วกำลังจัดการอยู่ แพลอยไปทางเกาะเสม็ด ท่านรัฐมนตรีวราวุธมาในพื้นที่สั่งป้องกันอ่าวพร้าวเพื่อความปลอดภัยเอาไว้ก่อน บางส่วนอาจจะเริ่มไหลไปทางตะวันออก ก็เลยเอาภาพนี้มาเพื่อที่จะอธิบายเพื่อนทอน ในภาพจะเห็นก้นอ่าวเป็นจุดสิ้นสุดหาดแม่รำพึงต่อกับเขาแหลมย่า อาจจะมีคราบน้ำมันหรือว่าก้อนน้ำมันอยู่บ้างนะครับแต่คงจะไม่มาก เพราะกระแสน้ำพาน้ำมันไปที่ช่องแคบเขาแหลมย่าเกาะเสม็ด ริมเขาแหลมย่ามีแนวปะการังแคบๆต้องติดตามดูผลกระทบ เลยไปไกลๆคือเกาะเสม็ดอ่าวพร้าวกว้าง500 เมตรตอนนี้กระทรวงทรัพยากรกำลังดูแลพื้นที่ในบริเวณนั้น หากน้ำมันผ่านช่องนี้ไปท่านผู้ชมลองดูฮะ หากน้ำมันผ่านช่องนี้ไป ในบ้านเพและสวนสนมีหญ้าทะเลนอกเหนือไปจากหาดทราย น้ำมันบางส่วนแตกตัวจมอยู่ในมวลน้ำ ทำให้เรามองไม่เห็นเป็นแพแต่กว่าจะย่อยสลายได้ต้องใช้เวลา 8-12 วันหรืออาจจะมากกว่านั้น ช่วงนี้น้ำมันกระจายแล้ว การใช้สารไม่ค่อยจะได้ผล ต้องใช้การกระจายในพื้นที่เก็บไปเรื่อยๆ บางส่วนที่ซึมลงใต้หาด มีเวลาจะนำภาพมาอธิบายอีกครั้งนะฮะสถานการณ์ตอนนี้ไม่คิดว่าน้ำมันจะเข้ามาหนักๆเหมือนวันก่อนแต่ต้องตามดูว่าคราบหรือว่าก้อนน้ำมันดินกระจายไปถึงไหนบ้าง ในขณะเดียวกันนะครับบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่ง ก็บอกนะครับเขาก็คืบหน้าสถานการณ์ให้ได้ติดตามกันเป็นระยะสุดท้ายแล้วเขาบอกว่ายินดีที่จะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับ จะเปิดรับเรื่องร้องเรียนสำหรับคนที่ได้รับความเดือดร้อน แล้วก็ร่วมมือกับทางจังหวัดในการจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียน ทำงานร่วมกันนะครับจัดการเยียวยาให้ได้รวดเร็วที่สุด นี่นะอันนี้เป็นหนังสือจากทางบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนออกแถลงการเป็นฉบับที่ 8 นะครับ นี่นะฮะ แล้วเขาก็อธิบายนะครับว่าเมื่อวานนี้ 30 มกราคมนะครับการปฏิบัติการทางทะเลยังคงมีการใช้เรือในการวางทุ่นกักน้ำมันก็คือบูมนะฮะ เพื่อป้องกันการเคลื่อนตัวของน้ำมันเข้ามาในพื้นที่ชายฝั่ง ส่วนปฏิบัติการบนชายฝั่งมีการใช้แผ่นซับน้ำมันมาใช้ในการดูดซับน้ำมันให้มากกว่าเดิม แล้วก็คราบน้ำมันลดลงอย่างต่อเนื่อง มีการใช้กระบวนการในการดูดน้ำมันบริเวณที่มีคราบน้ำมันอย่างหนาแน่น แล้วก็ระดมเครื่องมือดักคราบน้ำมันเพื่อช่วยเหลือในการเข้ามาทำความสะอาดชายหาดนะครับ นี่นะฮะ เขาก็จะมีแถลงการออกมาเป็นระยะว่าในทะเลนั้นเขาสกัดกั้นน้ำมันยังไงแล้วพอขึ้นมาสู่ชายหาดแล้วเนี่ยจะมีวิธีในการกำจัดยังไงนะครับ นี่นะฮะ ก็ผ่านมาหลายวันนะยังมีสถานการณ์ที่หลายคนยังน่าเป็นห่วงอยู่บางภาพที่ลงไปเนี่ย
ใช่
โดยเฉพาะยิ่งบริเวณชายหาดนั้นดูแล้วก็น่าเป็นกังวลแต่ถ้าหากว่าเราดูข่าวจากในพื้นที่แล้วเนี่ย เขายังรับมือได้แล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาเยอะเหมือนกับก่อนหน้านี้นะฮะ
ก็ตอนนี้ก็กลัวว่ามันจะลามไปถึงเสม็ดไหมเกาะเสม็ด
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ กลัวว่าจะมีผลกระทบกับอาหารทะเลด้วยนะ
ใช่นี่แหละฮะ
มีผลกระทบกับอาหารทะเลด้วยคุณหมอก็ มีการเตือนมานะครับ ว่าเป็นห่วงเรื่องของอาหารทะเลอาจจะมีการปนเปื้อน คราบน้ำมันเหล่านี้นะฮะ
ก็เรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขอีกเรื่องหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของบรรดาสสนะครับของพรรคภูมิใจไทย ที่ติดเชื้อโควิดกันยกกระบี่เลยนะครับ8ท่านนะครับ8ท่านจนเมื่อวานนี้คุณหมอสุกิจอัตโถปกรณ์นะครับที่ปรึกษาท่านประธานสภานะครับ ต้องออกมาแถลงนะครับเมื่อมีสสอีกจำนวนหนึ่งนะครับติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะของพรรคภูมิใจไทยติด8คนและสสของพรรคพลังประชารัฐอีก1ท่านนะครับก็มีการประสานไปยังผู้ใหญ่ของทั้งสองพรรคแล้วให้ช่วยการบริหารจัดการบุคลากรภายในพรรคโดยเฉพาะสสที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงซึ่งทุกพรรคได้ตอบว่ากำลังดำเนินการอยู่แล้วนะครับ นี่ในวันพุธที่2กุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งเป็นวันประชุมวันแรกของสัปดาห์ก็ยังขอให้สสทุกท่านนะครับให้ความร่วมมือในการตรวจ ATK ที่สภาก่อนเข้าประชุมอีกครั้งหนึ่งซึ่งนอกจากมาตรการการคัดกรองพื้นฐานที่สภาทำมาตลอดก็จะมีการยกระดับให้เข้มข้นขึ้นนะครับมีการตรวจ ATK นะครับที่สภาทุกวันราชการตั้งแต่เวลา 8:30 นจนถึงเที่ยงก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับให้สำนักรักษาความปลอดภัยทำความสะอาดฆ่าเชื้อในทุกพื้นที่ที่ได้สอบสวนแล้วว่าสสที่ติดเชื้อเนี่ยเข้าไปใช้นะครับแล้วก็ สำนักการประชุมจัดให้สสนั่งเว้นระยะห่างในห้องประชุมและทุกคนต้องสวมหน้ากากตลอดเวลานะครับ นี่ ก็ มีข่าวมาจากทางด้านของคุณสุประชัยใจสมุทรเมื่อวานนี้นะฮะ เมื่อวานนี้บอกว่าก็หลังจากที่มีสสของพรรค8คนติดโควิดนะครับจากการใกล้ชิดนะครับ ทั้ง8คนนั้นก็สสที่มีความเสี่ยงสูงก็ได้หารือกับทางด้านของอธิบดีกรมควบคุมโรค ท่านคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์นะครับท่านก็ให้คำแนะนำว่าผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงคือผู้ที่สัมผัสคนติดเชื้อนาน5นาที หรือผู้ที่อยู่ในห้องแอร์แบบอับๆเกิน30นาทีอยู่ในห้องเดียวกันกับผู้ติดเชื้อและอยู่ในห้องแอร์ห้องนั้นต้องเป็นห้องแอร์นะฮะเกินครึ่งชั่วโมงหรือว่าคุยกับคนติดเชื้อเนี่ยเกิน5นาทีอันนั้นคือคนที่มีความเสี่ยงสูง นี่แยกแยะแบบนี้นะท่านผู้ชมฮะ แยกแยะแบบนี้นะครับดังนั้นคุณ สุภชัยก็เลยแจ้งให้ผู้ที่เข้าข่ายเสี่ยงสูงให้ทำการกักตัวและตรวจ ATK ทุกวันจนกว่าจะครบ7วันนับจากวันที่ทราบว่ามีผู้ติดเชื้อพรรคภูมิใจไทยก็แจ้งให้ผู้เข้าข่ายเสี่ยงสูงดำเนินการกักตัว7วันและตรวจ ATK นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้หมายถึงสสพรรคภูมิใจไทยทั้งพรรคจะต้องเป็นผู้เสี่ยงสูงไม่ใช่นะฮะ นี่นะครับสำหรับคนที่คุยกับ8สสที่ติดเชื้อเกิน5นาที หรือว่าอยู่ในห้องแอร์เดียวกันกับสสที่ติดเชื้อ8คนนั้นเกินครึ่งชั่วโมงเสี่ยงสูงฮะ ก็เดือนนี้นะมกราคมเนี่ยมีสสติดเชื้อไปแล้ว12คนนะฮะ
12อ่ะ
12คนนะฮะ รวมพรรคต่างๆด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อในวันนี้
นี่
ก็แหมเลข พอบอกเลข8เป็นเลขมงคลก็มาซะสวยเลยนะฮะ วันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 8,000 กับอีก8คนฮะ 8,000 กับอีก8คนนะครับหายเนี่ย 8,215 คน ยังคงมีผู้เสียชีวิตนะฮะ16 ท่านนะฮะที่จากไปนะฮะ
ครับ ตรวจเชื้อเข้าติดเชื้อเข้าข่ายเนี่ย 2,065 คนนะฮะที่ตรวจเจอจาก
ใช่
ATK นะครับ
ใช่
แล้วก็ถ้าหากว่าจะดู10จังหวัด ที่ติดเชื้อนะครับมากที่สุดก็ยังเป็นกรุงเทพตอนนี้ยึดโยงอยู่ที่พันกว่าตลอดเลยนะฮะ วันนี้ 1,298 สมุทรปราการมาที่2ชลบุรี หลังจากก่อนหน้านี้ตกลงไปอันดับ4อันดับ5ตอนนี้เด้งขึ้นมาอยู่ที่3แล้วนะฮะ
ใช่
466 นะครับ ขอนแก่นอันดับสุดท้าย167นี่นะฮะส่วนวัคซีนเด็กเมื่อวานนี้นะครับทางคุณธนกรวังบุญคงชนะเนี่ยบอกนะครับว่ากระทรวงศึกษาธิการและก็กระทรวงสาธารณสุขจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็กนะฮะไฟเซอร์ของเด็กจุกสีส้ม อายุ5ปีหรือว่า5ขวบแต่ว่าไม่เกิน12ปี หรือ11ปี11เดือนอีก29วันนะฮะก็จะเริ่มฉีดได้ในวันที่1นะฮะเข็มที่1วันที่1กุมภาพันธ์ แล้วก็เข็มที่2นะครับจะฉีดในวันที่26กุมภาพันธ์นะครับ นี่นะฮะ ก็ โฆษกรัฐบาลบอกว่านายกรัฐมนตรีเป็นห่วงเด็กนักเรียนแล้วก็เด็กเล็กกำชับให้มีการควบคุมการแพร่ระบาดในสถานศึกษาก็จะมีกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มอย่างเช่นการจัดการแข่งขันกีฬาปัจฉิมนิเทศรับประทานอาหารร่วมกันในลักษณะนี้เนี่ยนะก็เกรงว่าจะเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาได้ก็ให้ระมัดระวังนะครับ
แล้วก็มาสรุปเลือกตั้งซ่อม เมื่อวานนี้นะครับที่